สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัย อุทัยเรือง วันนี้จะมาสอนทักษะการส่งลูกฟุตซอล ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนของการฝึกปฏิบัตินะครับ ใช้เท้าด้านที่ไม่ถนัดวางข้างลูกฟุตบอล แล้วใช้เท้าที่ถนัดเตะฟุตบอลประมาณตรงกลางลูกนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการรับลูกฟุตซอลครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เรายืนหันมองหน้าไปหาเพื่อนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเพื่อนจะส่งลูกมาทางด้านไหนครับ ย่อตัวนิดนึงแล้วรับลูกด้วยฝ่าเท้าข้างขวาหรือข้างซ้ายก็ได้นะครับ ตามที่เราถนัดครับ ต่อไปนะครับเป็นทักษะของการยิงลูกฟุตซอลนะครับ ที่นิยมใช้ในการแข่งขัน ทักษะที่1นะครับ ยิงด้วยข้างเท้าด้านใน ทักษะที่2ยิงด้วยหลังเท้า ทักษะที่3ยิงฉีดยาครับ